สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะ เอ่อ ไม่ได้มาทำ Pick a Card แต่ว่าจะมาทำนาย ดวงชะตาในรูปแบบใหม่นะคะ ในรูปแบบของอักษรรูนนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะรู้จัก เออรู้จัก เอ่อ การทำนายผ่านอักษรรูนมาบ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าบางท่านยังไม่รู้จักก็สามารถค้นหาผ่านทาง Google ได้นะคะ เอ่อ ในหัวข้อวันนี้ที่แม่หมอจะมาทำเลยก็คือ เอ่อ อยากจะรู้ว่า เป็นหัวข้อที่สำหรับบางท่านบางคนที่อยากจะรู้ว่าภายในเดือนนี้ คุณจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ไหม นี่ก็คือหัวข้อที่แม่หมอตั้งไว้นะคะ ในการทำนายก็คือมีทั้งหมดสามกองเหมือนเดิมนะคะ ให้เลือกจากหินนะคะ สีม่วง ก้อนนี้ก็คือ กองที่หนึ่งนะคะ หินสีม่วงก้อนนี้ก็คือกองที่หนึ่ง แล้วก็หินสีชมพูนะคะ ก็คือกองที่สอง แล้วก็หินสีเขียวนะคะ ก็คือกองที่สาม เรามาดูกันว่าภายในเดือนนี้ สิ่งที่คุณคิดไว้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ผ่านอักษรรูนนี้นะคะ ถ้าคุณเลือกได้แล้ว เราก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือก้อนหินสีม่วงก้อนนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ภายในเดือนนี้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ไหมนะคะ ผ่านอักษรรูน ถ้วยนี้ ให้คุณเพ่งมาที่ ถ้วยนี้นะคะ เพ่งมาที่อักษรรูน หินรูน โอเคนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าภายในเดือนนี้คนกองที่หนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่หวังไว้ไหมคะ ขออักษรรูนสาม ชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ ทีนี้เรามาดูคำทำนายกันนะคะว่าภายในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า คุณได้ทูริซาร์นะคะ ไอวาร์แล้วก็เฟฮู เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่หมอวางล่างแล้วกันเนาะ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันว่าคนกองที่หนึ่ง คนกองที่หนึ่ง เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดไว้หรือเปล่า จะประสบความสำเร็จไหม สิ่งที่หินรูนออกมาเลยก็คือว่า คำทำนายอยากจะบอกกับคุณว่าที่ผ่านมา คนที่เข้ามาชมคลิปคนกองที่หนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ เหมือนเหมือนกับว่า เอ่อกล้าได้กล้าเสีย จะทำอะไรคือตั้งใจที่จะทำจริงๆ ตั้งใจที่ ถ้าคุณอยากที่จะทำอะไรเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จอ่ะ คุณจะมุ่งหน้าทำมันเลย โดยที่ไม่ได้มองว่า เอ่อ ไม่ได้วิเคราะห์ เอ่อ อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ออกแนว ออกแนว ประมาณวัยรุ่นนะ ใจร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมานะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ มันเหมือนกับว่ากล้าได้กล้าเสียอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้มองว่าการทำไปแล้วผลกระทบจะเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว นี่สิ่งที่หินบอกก็คือในคำทำนายก็คือว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้น แล้วก็โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้ไหม หินได้ทำนายออกมาว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะว่าเฟฮูก็คือความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวย เอ่อ การสมหวังในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ปรารถนา เป็นหินที่ เอ่อ มี มีพลังค่อนข้างดี มีพลังค่อนข้างดี แล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์ เหมือนกับว่าคุณ มีเซนส์ในการรับรู้บางสิ่งบางอย่างได้ด้วย นะคะ การที่ เหมือนกับว่ารู้เขาจะได้ยังไงดีอะ คุณเริ่มที่จะรู้แล้วล่ะว่าเออคุณควรทำอะไรแบบเนี้ย เหมือนมีเซนส์สัมผัสเออคุณไม่ควรไปทางนี้นะคุณควรจะไปทางนี้มากกว่าแบบนี้นะคะแล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีเลยทีเดียวมันเหมือนคุณมาถูกทาง หินอยากจะบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว ก็คือตอนนี้คุณสุขุมรอบคอบมากขึ้นคุณวิเคราะห์คุณไต่ตองในสิ่งที่คุณทำได้ดีมากขึ้นได้ดียิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้นำ ถ้าไม่ใช่ผู้นำคนอื่นก็จะเป็นผู้นำของตัวเองได้เป็นอย่างดีอ่ะ ตัวคุณเองจะนำพาความสำเร็จมาให้ตัวคุณเอง ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถของคุณเป็นคนที่ คิดอะไรคิดจริงทำจริง นะคะ สรุปเลยก็คือว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในเดือนนี้ค่อนข้างสูง ยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะได้เร็วๆเลยละกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือหินสีชมพู ก้อนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ ภายในเดือนนี้มีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ผ่าน หินรูนนะคะ ในถ้วยนี้ ขอให้คุณเพ่งมาที่ ถ้วยหินนี้นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันว่าคนกองที่สองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้ไหม ขอสาม ก้อนนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งนะคะ สองนะคะ แล้วก็ สามนะคะ คุณได้ลากูด ทีวาส แล้วก็เคนนาร์ นะคะ เดี๋ยวขอวางข้างล่างแล้วกันนะคะ คนกองที่สอง ถามว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ไหม คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วคนกองที่ ที่สองเนี่ยเรามองว่า คุณประสบความสำเร็จในในสิ่งที่คุณอยากได้แล้ว คุณประสบความสำเร็จในจุดที่คุณต้องการแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนคุณได้เรียนรู้อ่ะ คุณเป็นคน คือธาตุน้ำค่อนข้างเยอะอะธาตุน้ำก็คือ ความรู้สึก คุณเป็นคน ที่อ่อนไหวเนาะอ่อนไหว เป็นคนที่มีเซนส์ มีเซนส์สัมผัสกับความรู้สึกได้ง่าย รับรู้สิ่งลี้ลับหรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือหินความหมายของหินนะคะ ที่ผ่านมานี่คุณค่อนข้างที่จะศึกษาเรื่องนี้ศาสตร์พวกนี้ค่อนข้างเยอะ บางท่านบางคนนะคะ แต่ถ้าบางท่านบางคนก็อาจจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง อาจจะศึกษาการเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกของคนรอบข้าง เกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆ ถ้าบางคนอาจจะเอ่อทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทางน้ำก็ได้นะ เกี่ยวกับทางน้ำเป็นหลัก อยู่ใกล้ๆน้ำสถานที่ที่ใกล้ๆน้ำเพราะพลังแห่งน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะไม่ว่าคุณจะศึกษาเรียนรู้อะไรที่ผ่านมาด้วยความรู้สึกของคุณเองเนี่ย คุณเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณเองแล้ว คุณเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือกิจการการค้าขายหรือว่าแม้กระทั่งความรู้สึกที่คุณเรียนรู้หรือเป็นการเรียนรู้ สิ่งต่างๆเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่เข้าอกเข้าใจทุกอย่างได้ดี ได้ดีเลยทีเดียวคุณอยู่ในจุดที่อยู่ในจุดที่ได้รับชัยชนะแล้วอะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อไพ่ทาโร่อะตอนนี้คุณก็เป็นคิงอะ คุณอยู่ในจุดของคิงคือราชาก็คือคุณได้เรียนรู้ในในในสิ่งที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้อะ ได้ดีแล้วได้ดีพอสมควรแล้ว ถามว่าประสบความสำเร็จไหมเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะต้อง ส่องแสงสว่าง ของตัวคุณเคนนัสก็คือการส่องสว่าง การให้ความรู้การถ่ายทอดความรู้ เดือนนี้มันเป็นเป็นจุดที่คุณจะต้องเอาความรู้ความสามารถที่คุณได้รับชัยชนะได้รับการประสบความสำเร็จมาเนี่ยเพื่อที่จะถ่ายทอด ให้กับคนอื่นนะคะให้กับลูกหลานให้กับลูกน้องให้กับคนรอบข้างใครก็ได้อะมันอยู่ในจุดจุดนี้แล้วว่าโอกาสที่คุณจะได้เป็น เป็นคนที่แนะนำให้คำปรึกษาอาจจะให้การเยียวยาผู้อื่นได้เพราะคุณผ่านความรู้สึกต่างๆมามากมายคุณอยู่ในจุดของชัยชนะแล้วนะคะถ้าถามถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยคุณกองที่สองอ่ะคุณอยู่ในจุดของคุณได้รับชัยชนะแล้ว สิ่งที่ หินอยากจะบ่งบอกเลยก็คือว่าการที่คุณจะเดือนนี้ภายในเดือนนี้คุณน่าจะต้องมีการถ่ายทอดความรู้หรือการได้เยียวยาผู้อื่นการได้ส่งความสว่างหรือความรู้ความสามารถของตัวคุณสู่ภายนอกแล้วนะคะ ก็ถ้ามีพลังงานของคนที่จะเป็นหมอดูได้ด้วย คนที่มีเซนส์มีเซนส์มีสัมผัสละเอียดอ่อนทางด้านความรู้สึกได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่สองขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะหรือหินก้อนนี้นะคะสีเขียวก้อนนี้ สำหรับ คนที่เลือกกองที่สามเรามาดูกันว่าภายในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ไหม ก็ขอให้คุณเพ่งมาที่ หินรูนนี้นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันว่าคนกองที่สาม คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้ ขอสามก้อนนะคะ ก้อนที่หนึ่งนะคะ ก้อนที่สองนะคะ ก้อนที่สองก้อนนี้เป็น ไม่มีตัวอักษรนะคะ ก้อนที่สามนะคะ คือก้อนนี้ไม่มีตัวอักษรเนี่ย จะเป็นหินของจริงๆคนที่ ที่เขาคิดค้นอักษรรูนคือเทพเจ้าโอดีนนะคะนี่ก็คือเป็นหินของเทพเจ้าโอดีนเราขออีกหนึ่งก้อนแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า คำทำนายจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนกองที่สาม คุณได้โซวิโลฮากาลาสแล้วก็อันซุส แล้วก็เป็น หินแห่งการเริ่มต้น หินของเทพเจ้าโอดิน ก็คือ ภายในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมคนกองที่สาม ที่ผ่านมา คุณประสบความสำเร็จมาแล้วในสิ่งที่คุณหวัง คุณอยู่ในจุดตอนนี้คุณอยู่ในจุดของมันเหมือนกับว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณ อะไรที่คุณประสบความสำเร็จมาแล้วมันอาจจะมี มีเหตุการณ์บางอย่างที่ที่ทำให้มันดูเปลี่ยนไปทำให้สถานการณ์มันดูเปลี่ยนไปอ่ะ ทำให้คุณหงุดหงิดทำให้คุณอารมณ์เสียได้ง่าย แล้วก็ อาจจะควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ได้ยากนิดนึง แล้วก็สถานการณ์ที่ที่คุณเจอมันจะมันมันมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันสำหรับคุณอ่ะมันเปลี่ยนแปลงแบบ ค่อนข้างทำให้คุณตกใจอะไรแบบนี้คุณก็รู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุณจะต้องรับมือมันค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็ เอ่อ ถามว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยหินอยากจะทำนายออกมาว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก่อน เพราะว่ามีหินแห่งการเริ่มต้นมาด้วยนะคะการเริ่มต้นก็คือการที่คุณจะต้องปรับ ปรับความรู้สึกของตัวเองตอนนี้คุณอาจจะ ฮากะละคือคือการที่ มันเหมือนกับ อารมณ์เสียได้ง่ายๆอ่ะอารมณ์หงุดหงิดง่ายถ้าถ้าเปรียบเทียบกับอารมณ์นะอารมณ์หงุดหงิดง่ายเนี่ยตรงนี้คุณคุณควรที่จะเริ่มต้นใหม่ ให้ตัวคุณเองอยู่ในเอ่อ เขาเรียกว่าการมีสมาธินะคะได้เริ่มต้นใหม่การมีสมาธิและโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า คุณต้องมีการสื่อสาร คุณต้องมีการสื่อสาร ที่ดีรับข้อมูลจากภายนอกเพิ่มเติม อาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติม ถ้าเป็นกรณีของคนที่ ที่คุณกำลังจะต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็หาความรู้เพิ่มเติมกับเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำอะไรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่คุณอยากรู้รู้ข้อมูลอะไรแบบไหนคุณก็ต้องศึกษาเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นกรณีของบางคนคุณก็จะต้องสื่อสารมากยิ่งขึ้นในในในช่วงนี้ช่วงเดือนนี้ มันเหมือนจะมีการสื่อสาร มันเป็นหินแห่งการสื่อสาร คุณจะต้องมีการพูดคุยได้เปิดอกพูดคุย มากขึ้น ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น ถ้าคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ใส่ใจใส่ใจการเรียนรู้นะคะใส่ใจการเรียนรู้แล้วก็การได้เปิดอกพูดคุยกับ กับคนอื่นแล้วก็ได้การได้แลกเปลี่ยนความรู้กันซึ่งกันและกันมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะหาความรู้ให้มันแน่นขึ้นกับสิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะได้เริ่มต้น หันกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วจะ ถ้าจะประสบความสำเร็จก็คือมันเหมือนกับว่าคนกองที่สามเรามองว่าคุณ คุณน่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณประสบความสำเร็จบางเรื่องแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเหตุการณ์มันพลิกผันทำให้คุณได้ได้ต้องต้องมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยต้องมาแบบว่าเออใช้ชีวิตอีกรูปแบบนึงเลยอะไรแบบเนี้ยดังนั้นน่ะสิ่งที่หินอยากจะบอกเลยก็คือว่าคุณจะต้อง เอ่อเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้นกับสิ่งใหม่ๆที่ที่คุณกำลังเจออยู่นะคะแล้วก็ถ้าคุณ สงสัยในจุดไหนหรือตรงไหนก็ให้คุณสอบถามมันมีการสื่อสารค่อนข้างเยอะให้คุณต้องต้องใช้ต้องใช้การสื่อสารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเป็นเป็นหินแห่งการสื่อสารนะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องประมาณนี้นะคะภายในเดือนนี้ก็สำหรับคุณกองที่สามอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เรามองว่ามันทุกการเริ่มต้นใหม่มันคือประสบการณ์ที่ดีนะคะ คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆคุณจะได้ได้มีความรู้เพิ่มเติมจากสิ่งที่คุณเคยรู้มาแล้วแบบนี้ ก็ยังไงก็ขอให้คนกองที่สามประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะ